สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อคืนนี้เป็นคืนที่ฝันดีมากๆเลย เมื่อคืนฝันว่ามีฝนตกแล้วฝนตกลงมาเป็นปลา แล้วก็ตัวเองก็อยู่ท่ามกลางฝูงปลาตัวเล็กตัวใหญ่เกลื่อนพื้นที่เลยนะคะ แล้วตื่นเช้ามาวันนี้ได้เวลาที่จะเอารถตัวเองไป ซ่อมบำรุง แต่ว่าเผอิญว่า มองเห็นอะไรไม่รู้อยู่หน้ารถตัวเองอ่ะ มันเป็นเหมือนรอยพญานาคหรือรอยอะไรอย่างนี้แหละ อยากให้ทุกคนดูด้วยกันนะคะ ว่ามันคือรอยอะไรกันแน่ มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบ เป็นเหมือนมังกรหรือเป็นรอยพญานาคอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ไม่ถนัดเพราะว่าแดดเริ่มสาดหน้ารถตัวเองแล้วนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมช่วงนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าใกล้วันหวยออกแล้ว อันนี้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า แดดเริ่มออกแล้ว มันจะมองไม่เห็นเพราะว่าจอดรถอยู่กับแดดนะคะ แต่จะมองเห็นด้านนี้เห็นได้ชัดเจน ก็จะให้ทุกคนพิจารณาช่วยว่ามันคือรอยอะไรกันแน่นะคะ จะเห็นได้ชัดที่สุดเลยนะคะ ถ้ามาดูด้วยตาของตัวเองที่หน้ารถ งงละสิทุกคนก็คงอยากจะรู้ว่าทะเบียนรถนี้ เป็นทะเบียนอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดเดียวเองนะคะ